ได้ตัวอย่างเคสของวันนี้ค่ะในท่าคำว่าหงายคว่ำหรือคว่ำหงายอ่ะตอนนี้ป้าให้เอามือวางในท่าหงายพอมือวางในท่าหงายป้าว่าระหว่างฝ่ามือกับหลังมืออะไรอยู่ข้างบน ระหว่างฝ่ามือกับหลังมืออะไรอยู่ข้างบน
นิ้ว
อะไรอะไรอยู่ข้างบนครับ
นิ้ว
อันนี้คือด้านบนอันนี้คือด้านล่างเพราะฉะนั้นตอนนี้ฝ่ามือจะอยู่ข้างบน หลังมือจะอยู่ข้างล่างงั้นป้าถามลูกไงตอนนี้ถ้ามือหงายอะไรอยู่ข้างบนอ่าเอาใหม่นะเวลาป้าขับรถไปป้าเจอไฟแดงป้าต้องหยุดไหมหยุดถ้าป้าไม่หยุดป้าวิ่งรถไปแสดงว่าป้าเนี่ยฝ่าไฟแดงผิดกฎหมายไหมผิดอ่าเพราะนั้นเมื่อกี้ป้าไม่หยุดรถป้าทำอะไรนะฝ่าพูดสิลูกฝ่า
ฝ่า
ไฟแดง
ไฟแดง
ผิดกฎหมายใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราเอาคำว่าฝ่านั่นนะมาเป็นฝ่ามือฝ่ามือนะงั้นป้าถามว่าตอนนี้ฝ่ามืออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
ข้างบน
อยู่ข้างบนแล้วอะไรอยู่ข้างล่างนะนี่อุ้ยป้าคันตรงนี้จังเลยนี่ป้าเกาอะไรนี่ป้าเกาอะไรอยู่
หลัง
เกาหลังเราเอาคำว่าหลังมาหลังมืออ่ะตกลงป้าถามอะไรอยู่ข้างล่าง
หลังมือ
หลังมืออะไรอยู่ข้างบน
ฝ่า
ฝ่ามืออ่ะทีนี้ป้าถามใหม่ถ้าป้าเอามือขวาหงายเอาวางบนเข่าขวามือซ้ายคว่ำวางบนเข่าซ้ายอ่ะมือซ้ายที่คว่ำฝ่ามืออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างมือซ้ายที่คว่ำฝ่ามืออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างบนแม่เก้าอี้มานั่งข้างอะไรอยู่ข้างบนเนี่ยอะไรอยู่ข้างบน
หลัง
หลังมืออันป้าถามสองคำถามนะถ้ามือซ้ายคว่ำอะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างล่างมือซ้ายที่คว่ำอ่ะคุณแม่ชี้จิ้มจิ้มมือซ้ายที่คว่ำอ่ะอะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างล่าง
หลังฝ่ามือ
ป้าเกาอะไรนะป้าเกาอะไร
หลังมือ
หลังมืออยู่ไหน
ข้างบน
ทำไมช้าๆ <laughs> เขาคิดแม่มันใจพ่อหนำละเอาพูดใหม่ลูกอะไรอยู่ข้างบน
หลังมือ
หลังมืออยู่ข้างบนไหนลูกพูดที่หลังมืออยู่ข้างบน
หลังมืออยู่ข้างบน
อ่าแล้วอะไรอยู่ข้างล่าง ปึ้นปึ้นไม่หยุดรถไฟแดงป้าไม่หยุดปึ้นปึ้นปึ้น ป้าขับรถอะไรนะ ป้าไม่หยุดไฟแดงป้าขับรถอะไรนะ ฝ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดง
อ่าตกลงอะไรอยู่ข้างล่าง ฝ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดง
อ่าเอาตกลงเอาคำว่าฝ่ามาเป็นอะไรอยู่ข้างล่าง
มือ
ฝ่ามือ
ฝ่ามือ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
เอองั้นเอาใหม่พี่เพชรงั้นถ้าฝ่ามืออยู่ข้างบนแบบนี้นะเป็นมือหงายหรือมือคว่ำ ถ้าฝ่ามืออยู่ข้างบนเป็นมือหงายหรือมือคว่ำ
หาย
มือหงายแล้วถ้าฝ่ามืออยู่ข้างล่างเป็นมือหงายหรือมือคว่ำ
คว่ำ
คว่ำงั้นถ้ามือคว่ำ เห็นอะไร มือซ้ายที่คว่ำเรามองเห็นอะไร มองเห็นอะไรครับ
หลังฝ่ามือ
มองเห็น
หลังฝ่ามือ
ไม่มีฝ่าลูกหลังมือ เพราะมันคนละคำกันหลังมือฝ่ามือถ้ามือซ้ายที่คว่ำมองเห็น
หลังมือ
หลังมือมือขวาที่หงายมองเห็น
ฝ่ามือ
ฝ่ามืองั้นถ้ามือขวาหายลูกมองเห็นอะไรมองไม่เห็นอะไร
หลังมือ
มองเห็นอะไรก่อน
ฝ่ามือ
อ่าลูกลองพูดเต็มประโยคมองเห็นฝ่ามือ
มองเห็นฝ่ามือ
มองไม่เห็นหลังมือ
มองไม่เห็นหลังมือ
อ่าตอบแบบนี้นะป้าถามใหม่นะมือขวาหงายมองเห็นอะไรมองไม่เห็นอะไร มอง มอง
มองเห็นฝ่ามือ ไม่เห็นหลังมือ
โอเค งั้นถ้าป้ามองเห็นหลังมือแต่มองไม่เห็นฝ่ามือเป็นมือหงายหรือมือคว่ำ
มือคว่ำ
เอองั้นถ้าป้าบอกว่าหลังมืออยู่ข้างล่างฝ่ามืออยู่ข้างบนเป็นมือหงายหรือมือคว่ำมือหงายงั้นถ้าป้าบอกว่าป้ามองเห็นฝ่ามือแต่มองไม่เห็นหลังมือเป็นมือข้างไหน
มือหงาย ซ้าย
มองเห็นฝ่ามือแต่มองไม่เห็นหลังมือเป็นมือข้างไหน
ข้างไหนก็ข้างนั้น
มองเห็นฝ่ามือแต่มองไม่เห็นหลังมือ เป็นมือข้างไหน
ขวา
มือข้างขวาไหนลองพูดสิลูกถ้ามองเห็นฝ่ามือ
ถ้ามองเห็นฝ่ามือ
มองไม่เห็นหลังมือ
มองไม่เห็นหลังมือ
เป็นมือข้างขวา
เป็นมือข้างขวา
อยู่ในท่าหงาย
อยู่ในท่าหงาย
ไหนลองพูดใหม่ทีสิลูกมอง
มองเห็นฝ่ามือ
อ่า
มองไม่เห็นหลังมือ
อ่าเป็น เป็นมือ
เป็นมือข้างขวา
อยู่ในท่า พูดสิลูกอยู่
มือหงาย
อยู่ในท่าหงาย
อยู่ในท่าหงาย
ลูกตอบแบบนี้นะแต่คำถามจะถามว่าถ้ามองเห็นฝ่ามือมองไม่เห็นหลังมือเป็นมือข้างไหนท่าไหน ตอบใหม่สิ
มองเห็นฝ่ามือ มองไม่เห็นหลังมือ
เป็นมือข้าง
เป็นมือข้างขวา
ท่าไหน
หงาย
ท่าหงายอย่างนั้นป้าถามใหม่นะถ้าหลังมืออยู่ข้างบน
ถ้าหลังมืออยู่ข้างบน
ฝ่ามืออยู่ข้างล่าง
ฝ่ามืออยู่ข้างล่าง
เป็นมือท่าไหนข้างไหน อ่าเราคิดใหม่นะป้าไม่ดูป้าไม่เอามือช่วยแล้วนะอ่าป้ากอดอกแล้วนะถ้าหลังมืออยู่ข้างบนลูกค่อยๆมองนะ อ่าแล้วฝ่ามืออยู่ข้างล่าง
ฝ่ามืออยู่ข้างล่าง
เป็นมือท่าไหน
เป็นมือข้างไหน
ท่าไหนล่ะลูกลูกตอบเป็นมือท่าไหน
คว่ำ
เป็นมือท่าคว่ำพูดสิลูก
เป็นมือท่าคว่ำ
อ่าแล้วป้าถามตอบว่าเป็นมือข้างไหน
ซ้าย
เป็นมือข้างซ้ายเราเรียกว่าให้เข้าใจแล้วตอบหนึ่งตอบสองตอบสามคำถามที่ซับป้าถามว่ามือขวาหงายนิ้วไหนอยู่ข้างนอก นิ้วไหนอยู่ข้างนอก
ข้างนอก
อ่าลูกก็ตอบป้าน่ะนิ้วไหนอยู่ข้างนอก มือขวาหงายมือขวาหงายมือขวาหงาย มือขวาหงายนิ้วไหนอยู่ข้างนอกเออ
นิ้วโป้ง
อยู่ ลูกพูดเต็มเลยนิ้ว
ข้างนอก
อ่างั้นป้าเปลี่ยนมาเป็นมือซ้ายคว่ำนิ้วไหนอยู่ข้างใน
นิ้วก้อย
ลูกเอามาติดกัน เออนิ้วไหนอยู่ข้างในแม่ชี้ที่เอามือไปชี้
ข้างใต้ เนี่ยข้างใต้เนี่ย
นิ้วไหนอยู่ข้างใน ชี้ที่นิ้วเขา
ข้างไหนอยู่ข้างไหน เนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ย
อ่านิ้วไหนอยู่ข้างใน
นิ้วอย่าง
นิ้วโป้ง
อ่าไหนลองพูดสิลูกมือซ้ายคว่ำ
มือซ้ายคว่ำ
นิ้วโป้งอยู่ข้างใน
นิ้วโป้งอยู่ข้างใน
แม่ชี้นิ้วก้อยอยู่ข้างนอกชี้
นิ้วก้อยอยู่ข้างนอก
อ่าไหนลูกลองพูดให้ป้าฟังซิอ่ามือขวาหงาย
มือขวาหงาย
นิ้ว
นิ้วอย่าง
นิ้วก้อย
อยู่
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
อ่าแล้วก็นิ้ว
นิ้วอย่าง
นิ้วโป้ง
อยู่
อยู่
อยู่ข้างนอก
อ่าต่อไปมือ
มือซ้าย
มือซ้าย
คว่ำ
คว่ำ
นิ้วอย่างอยู่ข้างใน
นิ้วโป้ง
อยู่ นิ้วโป้งอยู่ไหนคะ
ข้างใน
คำว่าในกับนอกอ่าแล้วก็นิ้ว
ข้างใน
นิ้วอย่าง
นิ้วก้อย
อยู่
อยู่ข้างนอก
อ่างั้นป้าถามว่าถ้านิ้วก้อยอยู่ข้างในเป็นมือข้างไหน
นิ้วก้อยอยู่ข้างใน มือข้างอย่าง
ข้างขวา
อ่าท่าหงายหรือท่าคว่ำ
ข้างหงาย
อ่างั้นถ้าป้าถามว่าถ้านิ้วโป้งอยู่ข้างในเป็นมือข้างไหนท่าไหน
นิ้วโป้งอยู่ข้างใน
ข้างซ้าย
ท่าไหน
ข้างอย่าง
คว่ำ
เอองั้นถ้าป้าถามว่าถ้ามือซ้ายคว่ำนิ้วไหนอยู่ข้างในนิ้วไหนอยู่ข้างนอกตอบสั้นไปก่อน ถ้ามือซ้ายคว่ำนิ้วไหนอยู่ข้างในนิ้วไหนอยู่ข้างนอก
นิ้วโป้ง
อยู่ข้างอย่าง
ป้าถามสองคำ
ข้างใน
อ่า
แล้วนิ้วอย่างนี้
นิ้วก้อยอยู่ข้างนอก
อ่างั้นถ้ามือขวาหงายนิ้วไหนอยู่ข้างใน นิ้วไหนอยู่ข้างนอก
นิ้วก้อยอยู่ข้างนอก
นิ้วก้อยอยู่ข้างใน
<laughs> ใจเย็น
เราใช้เวลา
เอาเวลาไปสามสิบห้านาที จากการนับเลขหนึ่งถึงร้อยแต่การนับเลขของเราจะต้องผ่านการกำและการเหยียดนิ้วซ้ายและขวาสลับกันเนาะเพราะนั้นถ้าเราทำแล้วก็คล่องไปเรื่อยๆนี่แสดงว่าเราดีขึ้นแต่ถ้าทำแล้วอย่างเงี้ยคุณแม่ยังเห็นว่าตะกุกตะกักหลงซ้ายหลงขวาหลงชื่อนิ้วหลงเลขแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆคิดตกลงพี่เพชรตอบป้ามือขวาเมื่อกี้เลขประจำตัวคู่หรือคี่
ข้างขวา
คู่
หืม
ที่
ที่
ขี้อ่ะแล้วข้างซ้าย
คู่
อ่ะเขามีเลขประจำตัวว่ายังไงลองบอกป้าที่นิ้วโป้งขวาเลขหนึ่งพูดสิ
นิ้วโป้งขวาเลขหนึ่ง
อ่ะนิ้วชี้ขวา
นิ้วชี้ขวา
เลข นิ้วชี้ขวาลูกนิ้วชี้ขวาตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
ขวา ข้างเนี่ย
นิ้วชี้ขวา
เลข เลข
สาม
อ่าต่อไปนิ้วกลางขวา
นิ้วกลาง ขวา
เลข พูดใหม่สิลูกเอามือจิ้มเลยหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเอามือซ้ายจิ้มสิ
หนึ่ง
อ่า สาม
สามห้าเจ็ดเก้า
อีกทีสิจากนิ้วก้อยมา จิ้มจากนิ้วก้อยมา เก้า
เก้า เจ็ด ห้า
อ่า
สามสี่
อ้าวจิ้มเองอีกรอบหนึ่งจิ้มไปแล้วจิ้มกลับอ่าหนึ่งใหม่ จิ้มไปก่อน
หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดเก้า
จิ้มกลับ
เก้าเจ็ด ห้าสาม
ขออีกรอบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ จิ้มไป จิ้มอย่างพูดอย่างเร็วเลยลูกอ่ะ
สามห้าเจ็ดเก้า
จิ้มกลับ
เก้าเจ็ดห้าสามหนึ่ง
อ่าทีนี้พูดชื่อนิ้วนิ้วโป้งเลขหนึ่งนิ้วชี้นิ้วโป้งขวาเลขหนึ่ง
โป้งขวาเลขหนึ่ง
อ่านิ้วชี้ขวาเลขสาม
นิ้วชี้ขวาเลขสาม
ต่อไป
นิ้วกลางขวา ห้า
เออ
นิ้วนางขวาเจ็ด
เออ
นิ้วนางนิ้วนิ้วก้อย เก้า
นิ้วก้อยขวาเก้าอ่าเอาพูดกลับเหมือนเดิมนิ้วก้อยขวาเก้า
นิ้วก้อยขวาเก้า
อืม
นิ้วนาง เจ็ด
นิ้วนางขวาเจ็ด
นิ้วกลางขวาห้า นิ้วชี้
ขวาสาม
ขวาสาม
ต่อไป
นิ้วโป้ง ขวา หนึ่ง
น่ะลองไปดูข้างซ้ายซิเลขประจำตัวของข้างซ้ายไหนลองจิ้มใหม่นะมือคว่ำลูกมือคว่ำเอามือขวามาจิ้มสองสี่หกแปดสิบ
สองสี่
สองอยู่ไหนลูกสอง
นิ้วก้อยลูก
อันไหนสองอันไหนสองเอาใหม่สิลูก
นิ้วก้อยสอง
อันไหนสองลูกอันไหนสอง
สองสี่หกแปดสิบ
อ่ะจิ้มกลับ สิบ
สิบ แปด หก สี่สอง
จิ้มไปใหม่จิ้มกลับใหม่เร็วขึ้นอ่ะ จิ้มไปก่อน
สองสี่หกแปดสิบ
จิ้มกลับ
สิบแปด หก สี่สอง
จิ้มกลับใหม่อีกรอบยังช้าอยู่
สองสี่หกแปดสิบ
อ่ากลับ
สิบแปด หกสี่สอง
อ่าพูดชื่อนิ้วด้วยนิ้วโป้งไอ้นิ้วก้อยซ้ายเลขสอง
นิ้วก้อยซ้าย เลขสอง
จ้ะ
นิ้ว
นิ้ว <laughs>
นิ้วนาง
นิ้วนางซ้าย
นิ้วนางซ้าย
เลข
เลข
สองสี่หกแปดสิบ นิ้วนางซ้ายเลข
สอง
สี่
สี่
อ่า ต่อไปนิ้ว
นิ้วกลาง
ซ้าย
ซ้าย
เลข
เลข
นิ้วกลางซ้ายเลขหก
กลางซ้ายเลขหก
ต่อไป นิ้วชี้ซ้าย
ซ้ายเลขแปด
เลข อ่า สุดท้าย
นิ้วโป้งซ้ายสิบ
สิบกอดอก อ่า ไหนพูดเลขประจำตัวข้างขวาให้ป้าฟังใหม่สิ นิ้วโป้งขวาหนึ่ง
นิ้วโป้งขวาหนึ่ง
อืม นิ้วชี้ขวา
สอง
อืม นิ้วชี้ขวา
สี่
นิ้ว
สาม
<laughs> นิ้วชี้ข้างขวานะลูก นิ้วชี้ขวาสาม
นิ้วชี้ขวาสาม
ต่อไป พูดข้างขวาให้หมดก่อนลูก
นิ้วกลางขวาห้า
ต่อไป
นิ้วนางขวาเจ็ด
อ่า ต่อไป
นิ้วนางนิ้วก้อย
นิ้วก้อย
นิ้วก้อย
ขวา
ขวา
เจ็ดตัวเลขอะไรอ่า
เก้า
ต่อไปบอกข้างซ้าย เลขประจำตัวข้างซ้าย กอดอกบอกมา
นิ้วก้อยก่อน
สองสี่หกแปดสิบ
นิ้วก้อยก่อน
นิ้วก้อยสอง
นิ้วก้อยซ้ายสอง
นิ้วก้อยซ้ายสอง
นิ้วนาง
นิ้วนาง
ซ้าย
ซ้ายสี่
จ้ะ
นิ้วกลางซ้าย
นิ้วกลางซ้ายหก
จ้ะ
นิ้วชี้ซ้ายเจ็ด
แปด ลูกนิ้วชี้ซ้ายแปด สุดท้าย
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง